ผักกันจองลวก แซ่บๆ ขออนุญาตใช้มือค่ะ ล้างตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วคือเก่าค่ะ อ้ำค่ะ แซ่บๆ หน่อยค่ะทุกคนค่ะ นี่ แคบควาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออยเอ๋อ channel นะคะ มื้อนี้มาพ้อกับออยอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ออยจะพาทุกคนมากิน นี่เลยค่ะ ซั่วข้าวปุ้นค่ะทุกคนค่ะ กับผักลวกค่ะ ต้นหอม ดอกแค ลวกผักกันจองค่ะ แล้วก็ใบผักอีตู่ค่ะ แล้วก็มีมะเขือด้วย แล้วก็กระถินค่ะ แคบควายค่ะ แคบควาย หรือว่าแคบควายนะคะ <laughs> บ่แม่นแคบหมูค่ะทุกคนค่ะ มาแซ่บๆ นำออยเลยค่ะทุกคนค่ะ ลูกชิ้นก็มี นี่ แคบควาย ได้การค่ะ นี่ออยนั่งกินอยู่ในสวน ล้อมรอบไปด้วยเด็กน้อย อาจจะมีเสียงอันดังแหน่เด้อ ขออภัยเด้อค่ะเด้อพี่ ว้าว แซ่บคือเก่าค่ะ มาแซ่บๆ อร่อยนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ อยู่ในสวนแสงมันเข้าทางนี้ก็เลย เดี๋ยวมานั่งทางนี้ ผักอีตู่ค่ะ ใส่มือ ค่ะ ผักกันจองลวก แซ่บๆ ขออนุญาตใช้มือค่ะ ล้างตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วคือเก่าค่ะ อ้ำค่ะ แซ่บๆ อร่อยค่ะทุกคนค่ะ ดอกแคค่ะ ดอกแค ที่อ้ายบ่แค เขาว่า กินข้าวร้องเพลงได้ผัวเฒ่าเขาว่า อ๋อ เพราะอยากฟ้อนลุก ร้องหมอลำให้ฟังเด้อค่ะ <laughs> หยอกๆ เด้อค่ะ ซั่วข้าวปุ้น บ่มีน้ำ ตำบักหุ่งก็บ่มีน้ำออย เขาบอกว่าตำบักหุ่งบ่มีน้ำ มันย่าบ่ฮัก เขาว่า <laughs> บ่แม่นดอกนะคะเนาะ มะเขือ เนี่ย ต้นมันอยู่ในสวนนี่ค่ะ โห ออยสวยบ่ ลืมกระดาษอีกแล้วมื้อนี้ นี่หอมลวกค่ะ ผักหอมลวก หวานค่ะ มาแซ่บๆ นำกันคือเก่าค่ะ คิดฮอดทุกคน แม่วันก็มา อยากนำสู่คลิป อำนาจเจริญมื้อนี้ ลมหนาวเด้อค่ะ ลมหนาวมาแล้ว สิหนาวใส่ปีใหม่บ่จัก แมงวันเขียวอย่างดี อาจจะมีเสียงหน่อย ไม่มากก็น้อย <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ เอามือเช็ดคือเก่า ลืมค่ะ ลืมอันกระดาษทิชชู่ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ แซ่บ แคบควาย ขอรอแค่แหละ แต่แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ออยก็ไปละค่ะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพด ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมค่ะ กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ออยค่ะ ออยก็ฝากเป็นกำลังใจออยนำแน่ กดติดตามช่องออยนำค่ะ ไปกดติดตามเพจออยพร้อมด้วยค่ะ ออยเอ๋อแฟนเพจค่ะ สำหรับมื้อนี้ออยขอตัวลาไปก่อน มื้อหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย